สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่ก็มาอยู่กับช่องอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วนะเอสปอร์ตอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันนะคะ เราจะมาสร้างบ้านกันนะเราก็จะมาสร้างบ้าน ซึ่งบ้านของเรานั้นจะเงียบเหงาไม่ได้ เราก็จะต้องใช้สิ่งมีชีวิตด้วยนะคะ ซึ่งเราจะหาบล็อกที่มันสวยๆนี่นะคะ เราก็จะมาสร้างบ้าน ซึ่งบ้านเราจะเป็นพื้นแบบนี้แล้วกันนะคะ ประมาณนี้ใหญ่ๆหน่อย อาจจะไม่ใหญ่มากก็น่าจะยังพอได้นะคะโอเคค่ะประมาณนี้แล้วก็วางบล็อกข้างล่าง แล้วก็ดูนะคะมันจะประมาณนี้นี้อ่าฮะ แล้วก็ดูชีฟไปจากนั้นแล้วก็ หาบล็อกใหม่นะคะเป็น สีสีนะคะ แล้วก็หาบล็อกสีน่ารักหน่อยนะคะไม่น่ารักก็ได้เนาะ นะคะแล้วก็เอามานี้นะคะส่วนบล็อกนี้เป็นนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็น skin ของเรานะคะน่ารักไหมคะ น่ารักใช่ไหมนะคะ skin ของเรา เรานะคะมีคนให้มาแต่เขาไม่บอกนะว่าใครให้มา ถ้าใครรู้ว่าใครให้มาก็มาคอมเมนต์นะว่าใครให้มา เพราะว่าเพื่อนเรารู้นะคะว่าใครให้มา แต่ว่า บางอันเราก็ไม่ได้ให้มานะคะบางอันเราก็ซื้อเองนะจริงค่ะบางอันเราซื้อเองก็มีนะคะ อย่างแต่ว่าตัวนี้นะคะเราไม่ได้ซื้อเองนะตัวที่เราซื้อเองจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัว Twilight Sparkle จะเป็นตัว ที่เราซื้อเองเนาะแต่อันนี้เป็นตัวที่มีคนให้ค่ะ เราก็จะเล่นมินิแบบนี้ทุกวันเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเราจะลงคลิปเฉพาะเราจะนะคะท่านผู้ชมเราจะบอกว่า วันนี้เป็นวันพฤหัสใช่ไหมคะ เราจะลงคลิปอังคารพฤหัส นะคะ2วันนะคะอังคารพฤหัสจะลงคลิปนะคะ เราจะลงคลิปวันอังคารกับวันพฤหัสแล้วกันนะคะท่านผู้ชม นะคะทุกคน อันนี้เราก็มาเล่นคนเดียวแล้วก็เล่นกับคนอื่นนะที่ไม่รู้จัก แล้วก็สร้างบ้านของเขานะคะเราก็สร้างบ้านของเรานะคะ แต่สีๆนี่นะคะดู ชิปแล้วก็มาสร้างโครงสร้างตึ๊ดตึ๊ดโครงสร้างแบบนี้ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ จะมาแปะ แปะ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 เออเออเออ ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็จะติด บล็อกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยติดอย่างอื่นนะคะ ซึ่งบ้านมันอาจจะคุ้นๆเหมือนสไตล์นั้นหน่อยนะคะ มาค่ะถูกต้องค่ะกระจกแต่ว่าเราจะติดกระจกสีชมพู ไม่มีกระจกเหรอคะอ๋อเราเขียนผิดค่ะก็เลยไม่มี นี่นะคะก็จะได้กระจกสีชมพูมาแล้วนะคะหนึ่งอัน เดี๋ยวถ่ายหน้าปกใหม่ก่อนแล้วกันนะคะท่านผู้ชมช่วย หน้าปกตอนแรกนะคะหน้าตอนแรกเนาะหน้าปกตอนแรกใช่ไหมคะตอนแรกหน้าปกก็จะเป็นแบบ แผงเลเซอร์นะคะแต่ว่าเรามาเปลี่ยนนะคะคือมันเป็นแผงเลเซอร์เนาะ แบบแกล้งคนแต่ว่าเรามาทำเป็นสร้างบ้านค่ะ ติดเหรออ๋อติดค่ะก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะยากหน่อยนะเราจะเปลี่ยนเป็นสีค่ะเป็นสีทองแล้วสีชมพูแล้วกันค่ะ จะเป็นบล็อกเป็นสีชมพู นี่นะคะเราก็จะได้บ้านประมาณนี้นะคะเราเลือกฝั่งนี้เราก็จะติดสีชมพูซึ่งเรานะสีที่เราชอบนะคะทุกคนก็จะเป็นสีชมพูนี่แหละค่ะ เราบอกเลยแล้วกันนะคะว่าสีที่เราชอบคือสีชมพูนั่นเองนะคะแล้วก็ชอบเราชอบสีชมพู ทุกคนรู้เลยค่ะเราชอบสีชมพูกับม่วงนะคะชมพูกับม่วงสีสวยค่ะ ชมพูจะเป็นสีของสาวหวานนะคะแล้วก็น่าจะรู้เลยค่ะเราเป็นสาวหวาน ใช่ค่ะทุกคนเราออกค่ะเราเป็นสาวหวานค่ะ เราจะวางกระจกลงไปนะคะ บ้านเรามีหนึ่งชั้นนะคะทุกคน บ้านเราหนึ่งชั้นนะคะ แต่พี่ทำสูงค่ะ นี่นะคะทุกคนแล้วก็จะเป็น นะคะซึ่งมันจะเงียบเหงาไปหน่อยนะคะ เพื่อนเรามันก็จะมี น้อยค่ะเราก็จะมาเสกพวกตัวละคร นี่ฝาแฝดค่ะนี่คือฝาแฝดของเรานะคะ ฝาแฝดของเราค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเสกข้างนอกดีกว่า ดูสวยเลยค่ะ หนึ่งตัวพอแล้วค่ะ <coughs> หาประตู นี่ค่ะเราก็จะได้ประตูมานะคะจากนั้นเราก็จะตกแต่งพวกเตียงนอนด้วยนะคะ มีเตียงวินเซสกับ เอ๊ะทำไมเรามีเตียงวินเซสสองอันคะทุกคน นั่นแหละสิคะไม่รู้เหมือนกัน เราลืมปูพื้นค่ะทุกคน พื้นเราจะเป็นแบบนอนแบบสีขาวๆนะคะ พื้นเราเป็นสีชมพูค่ะเพราะเลนของพื้นเราสีชมพู นี่นะคะทุกคนก็จะมา ซึ่งเราไม่ได้บ้านสีนี้นะคะ เราก็จะมีไม่ใช่บ้านสีนี้อย่างที่เราจะใช้บ้านสีนี้ค่ะทุกคน บ้านเราคงไม่มีทางจะเป็นลายสีชมพูฟ้าได้อย่างนี้หรอกค่ะ บ้านเราจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวคอยดูนะคะแล้วก็จะค้นหาปืน ปืนพ่นสีเอ้า ถ้าเกิดทุกคนคะถ้าเมื่อไหร่ผู้ติดตามเราถึง100นะคะ ช่วยกันกด sub ให้ถึง100นะคะเราก็จะให้ทุกคนทำ intro เลยนะคะ intro ช่อง แล้วก็จะมีวิดีโอเป็น intro ให้แล้วกันนะคะ เราจะใช้สีอ่อนนั่นกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนก็เป็นสีพื้นของเรานะคะที่เราพูดถึงก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ จะเป็นสีนี้นะคะคุณผู้ชมสีที่เราพูดถึงคือสีนี้นะคะเฮ้ยแต่มันออกสีขาวไหมคะทุกคน เนาะมันออกสีขาวค่ะท่านผู้ชมถ้าเมื่อมันออกสีขาวเราก็จะเปลี่ยนสี อ่ะนั่นเดี๋ยวเราล้อเลนให้มันนี้ทั่วๆก่อนแล้วกัน แม้ว่าเราจะไม่ได้ชอบสีนี้นะคะ เราชอบสีชมพูค่ะ งั้นเราเปลี่ยน เราเอาเป็นชมพูแบบนี้เนาะน่ารักดี นี่นะคะชมพูแบบนี้อ่อนหวานน่ารักค่ะ ซึ่งเราต้องมีชมพูตลอดเวลานะคะไม่มีชมพูคือไม่ใช่เอกลักษณ์เราค่ะ ไม่มีชมพูคือมันไม่ใช่เอกลักษณ์เราเลยนะคะเนี่ย เราต้องมีชมพูค่ะ ทำไมเงียบกันล่ะคะท่านผู้ชม เฮ้ยมีคนทำบ้านเราพังแล้วทุกคน มีใครมาทำประตูแล้วแบบนี้ โอ้มีแต่คนมีคนทำประตูบ้านเราพังเลยค่ะทุกคน เราจะเสกประตูอุ้ยมันก็เย่กว่าแล้วนะคะเนี่ย เราจะทำเตียงนะคะเราก็จะเอาเตียงลงลึกเข้าไปค่ะ นะฮะ เอ๊ะแต่ก่อนแรกเราต้องทุบตรงเตีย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 ง ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเราทำเตียงหนึ่งอันแต่ดันไปทุบอันหนึ่งโอ้ยอะไรกันแน่ดิฉันจะเริ่มงงวนเวียนปวดหัวแล้วแน่ โอเคเลยค่ะ เรานะคะก็จะวางตึ๊บลงไปนะคะแล้วก็ทิ้งมือสีชมพูนะคะไม่มีสีชมพูอย่างที่บอกค่ะไม่ใช่เอกลักษณ์เราค่ะ นั่นแหละค่ะชมพูไม่มีเอกลักษณ์เรานะคะแต่ชมพูนะคะจะเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยค่ะ นี่เลยนะคะแล้วก็จะวางเตียงชมพูลงไปแล้วเราก็จะมาวาง ผ้าห่มกันนะคะทุกคน เราจะมาวางผ้าห่มกันนะคะ ได้แล้วค่ะทุกคนเราก็จะได้ผ้าห่มออกมาแล้วนะ มาวางเลยค่ะ เอ้า วางยังไงติดค่ะ มันติดค่ะ มันติดนะคะทุกคน มันติด มันติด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  เราปิดอย่างนี้กันแล้วกันนะคะ เอ๊ะเขาอ๋อแต่ไม่มีคนเล่นด้วยแล้วค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ไม่มีใครเล่นด้วยเป็นเพื่อนเลยนะคะเออได้ค่ะทุกคนเราก็จะได้ ผ้าห่มมาแล้วค่ะ แล้วก็ทุบไปค่ะ นี่ค่ะคนแล้วก็นอนนะคะอุ้ยนี่นะดูน่ารักค่ะ แต่เรานะคะจะต้องอยากรู้ก่อนว่าถ้ามันสามารถพ่นสีได้ ถ้าพ่นได้จะพ่นค่ะ พ่นได้ค่ะทุกคน yes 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 ดีเลยนะ เราจะไปดูบ้านของเขากันนะคะแต่เขาคนนั้นก็ลาออกจากบ้านไปแล้วนะคะ เขาก็ออกไปลาออกไปที่เรียบร้อยนะคะทุกคนในเมื่อเขาลาออกแต่เราก็จะไม่ยึดบ้านเขานะคะจะเป็นคนดีค่ะ แต่ว่าหน้าบ้านเรานะคะ ทุกคนจะเป็นพื้นหินอ่อนสีฟ้านะคะทุกคน สีฟ้าสีฟ้าเราไม่ได้ชอบนะคะทุกคนแต่ว่ามันเป็นสไตล์นะคะทุกคนมันเป็นสไตล์แบบวินเทจแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยเนาะทุกคน ถ้าเกิดมันมีหินอ่อนสีชมพูเราจะใช้ค่ะทุกผู้ชมแต่ว่าเรามันไม่มีหินอ่อนสีชมพูเราก็เลยใช้สีฟ้านะคะ ใช้สีฟ้าไปก่อนแล้วกันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำเป็นปราสาทด้วยนะคะทุกคนปราสาทของเรานะคะ ปราสาทของเราอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาพวกนี้นะคะเป็นคนรับใช้หรอ <laughs> นะคะปราสาทแต่ว่าเราต้องรู้วิธีจะทำเราต้อง หาวิธีก่อนนะคะว่าเราต้องทำยังไงดีคะทุกคน อย่าไปเรียกอุดมาช่วยอุดอะไรแม่ พอแล้ว หนูมาช่วยแม่วิธีสร้างปราสาทเนี่ยมินวลหน่อย ก็เย่ หนูว่าแม่ควรให้ระวังจากพวก ห้องนอนเนี่ย ไปก่อนนะ อะไรอะ ไม่รู้ <coughs> ไม่รู้แล้วแม่ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนคะคือเราต้องหาวิธีทำปราสาทกันนะคะไม่เป็นไรค่ะทุกคนนั้นเดี๋ยวเราทำเองก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราทำปราสาทเองก็ได้ค่ะทุกคนโอ้ตอนนี้ก็มีคนอื่นเข้ามากันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาสร้างปราสาท ซึ่งพื้นเรานะคะบ้านเรานะคะก็จะติดกับปราสาทอันนี้นะคะ เป็นทางขึ้นแล้วกันนะคะนี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ ปราสาทอันนี้คือเราทำเองนะคะไม่ให้อุดช่วยนะคะอุดคือเราฟังแนะนำไม่ออกค่ะฟังคำแนะนำไม่ออกค่ะ <laughs> ใครมีวิธีทำปราสาทอะไรอย่างนี้บ้างก็มาบอกกันหน่อยนะ อันนี้คือ อ๋อรู้แล้วค่ะทุกคนเราเอาบ้านหลังนี้แล้วกันนะคะเป็นปราสาทเดี๋ยวเราขยายบ้านค่ะเดี๋ยวจะขยายบ้านหลังนี้นะคะแต่อันนี้เป็นทางเข้าปราสาทแล้วกันนะคะ ทางเข้าปราสาทก็จะดีหน่อยนะคะก็จะไม่ค่อยสวยแล้วกันนะคะบอกว่าไม่ค่อยสวยค่ะ ไม่ค่อยสวยค่ะมันจะไม่ค่อยสวยนะคะมันจะไม่ค่อยสวยค่ะ ดิฉันว่ามันจะไม่ค่อยจะสวยไปสักเท่าไหร่นะคะ มันก็จะเละๆหน่อยนะ อือฮะนี่มันก็จะติดไม่ตรงร่องค่ะทุกคนขออภัยนะคะถ้าติดไม่ตรงร่องก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเคได้แล้วค่ะทุกคนแต่ว่ามันจะเบี้ยวๆหน่อยนะตรงจังบางจังหวะเนี่ยโอเค อ่ะฮะปิดยังไงเนี่ยได้แล้วมันจะตรงแล้วก็ไม่ตรงอ่ะเดี๋ยวทุบฝั่งนี้เป็นตรงนี้กันค่ะ ยังก็เหมือนกันทุกคน เราก็จะได้ทำเข้าปราสาทเพียงที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เรานะคะก็จะได้แต่เราไปดูเพื่อนบ้านใหม่ดีกว่าเพื่อนบ้านไหนเราอยู่ตรงไหนเนี่ย เพื่อนบ้านใหม่เราน่าจะอยู่แถวๆนี้นะคะแต่เราก็ไม่รู้นะว่าอยู่แถวๆไหน แล้วก็ ในนี้มีใครที่ได้เล่นมินิโอกับเราบ้างหรือเปล่าคะ มีใครที่เล่นมินิโอบ้างมาแนะนำตัวหน่อยค่ะ ใครเล่นมินิโอบ้างคะ มาแนะนำตัวในคอมเมนต์กันด้วยกันนะคะ นะคะทุกคน skin นี้นะคะก็ชอบกันไหมคะทุกคนแล้วอีกอย่างนะคะ skin นี้นะคะแต่ใครอยากได้ก็ใช้ได้นะคะสวยมากนะคะก็แนะนำให้ใช้ค่ะ แล้วก็เข้าพังปราสาทนะคะนี่ค่ะจะเป็นบ้านปราสาทของเราซึ่งปราสาทต้องเป็นที่นอนเจ้าหญิงค่ะ ซึ่งเรารู้วิธีทำที่นอนเจ้าหญิงแล้วทุกคนเรามีที่นอนเจ้าหญิงโดยไม่ต้องใช้คาสิปถะค่ะเพราะว่าเรา ปลดล็อกมาค่ะทุกคนเราปลดล็อกเตียงเป็นเซตเจ้าหญิงมาค่ะทุกคน เอาเป็นว่ามีเตียงสองอันแล้วกันนะ เป็นเตียง princess กับไม่ princess แล้วกันนะคะทุกคนเตียง princess นะคะ ไม่ว่าเตียง princess นะคะทุกคนเราก็จะต้องมีพรมเช็ดเท้าอยู่ดีนะคะ แต่เป็นพรมเช็ดเท้าสีฟ้าเนาะ เป็นแบบสีฟ้าหน่อย เพราะว่าเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงไงต้องเตียงก็สีฟ้าก็ต้องเข้าธีมมาหน่อย อ่ะปิดบริเวณกั้นอย่างนี้เลยนะคะ เราต้องปิดค่ะ เอาไปนอนเฉยเลยค่ะทุกคน โอเคแล้วก็ทุบค่ะทุบไปได้เลยค่ะไม่ต้องเกรงใจค่ะทุบไปได้เลยเอ้ย อือฮะแล้วก็จะแบ่งครึ่งตามเป็นสีฟ้าด้วยนะคะ ได้แล้วค่ะ ให้เราวันไหน อันนี้คือเตียงของเราห้องของเราคนเดียวนะคะ วันไหนเราอยากนอนตรงไหนเราก็เลือกได้ว่าอยากนอนตรงไหน อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเอ้ามีคนออกจากห้องไปแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาเลือกไฟแล้วกันนะคะไฟก็ต้องเป็นโคมไฟที่สว่างไสวนะคะ ถึงจะเหมาะกับที่นอนแล้วค่ะ ซึ่งเราว่าวางไว้ตรงนี้ละกัน แล้วก็แปะไฟเอ๊ะฮะได้แล้ว หรือว่าอย่างนี้ดีกว่าได้นะคะเราก็แปะไฟเรียบร้อยแล้วเป็นที่กันเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม เราก็จะมีแจกันหน้าบ้านของเรานะคะ จะมีแจกันสองอันนะคะ มีตู้เจ้าของห้องนะคะอันนี้เราว่าจะเอาไอ้พวกนี้นะคะ ใส่ เราจะว่าจะใส่พวกไข่สิ่งมีชีวิตมาใส่เป็นตู้เสื้อผ้าก็ดีนะคะ อันนี้ก็ไข่สิ่งมีชีวิตเนาะ แต่มันจะมีแบบมีซ้ำกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมซ้ำกัน อ่าฮะ แล้วก็จะมีดอกไม้ดอกก้านพลูก็น่ารักนะคะ แต่ก็ดอกดาวดอกปูปลาป่านะคะแล้วก็จะไปไว้หน้าบ้านเจ้าหญิงเลยค่ะ เจ้าหญิงก็ต้องมีการตกแต่งบ้านแล้วนะคะ อือฮึเจ้าหญิงก็จะตกแต่งบ้านก็มีนะคะ เป็นเจ้าหญิงอะ อือฮะตกแต่งบ้านนะคะแล้วก็จะตกแต่งบ้านด้วยเดียวกันเหมือนเดิม อันนั้นสีแดงนี่สีฟ้า นี่สีชมพู ส่วนต้นนี้เป็นสีเหลืองนะคะดอกอุไรนะคะดอกอุไร ดอกลีลาวดีดอกอุไรก็เหมือนกันนะคะ เหมือนงานแต่งงานเลยค่ะทุกคน เหมือนไหมก็เหมือนอยู่เนาะ งานทำเป็นงานแต่งงานเลยไม่ได้ต้องเป็นใจเย็นใจเย็นยังไม่แต่งงานยังไม่แต่งงาน เฮ้ยมีคนเข้าห้องมาอีกคนนึงนะคะทุกคน แล้วนะคะทุกคนก็จะมากันนะคะทุกคนก็จะมา มันปีนอย่างเดียวค่ะเราขอทุบต้นนี้ออกไปได้นะคะ ได้เลยนะคะบ้านเจ้าหญิงของเราก็ยังไม่เสร็จเป็นที่หรอกค่ะ ซึ่งว่าเจ้าหญิงเราเป็นเจ้าหญิงเราก็ต้องมีเพชรนะคะอ่ะซึ่งเราจะเก็บ ตู้เจ้าของห้องเลยค่ะเป็นเพชรนะคะ เป็นพวกของสมบัติต่างๆแต่ว่านี้ทุกคนคะนี้เราจะตกแต่งบ้านด้วยสีฟ้าเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีเพชรสีม่วงนะคะ เรามาใช้ค่ะเอ้ยถ้ามีเม็ดถ้าเกิดสมมตินะ มีเพชรสีชมพูเรามาใช้ค่ะ แต่ว่าเนี่ยเอาสีฟ้าไปก่อนนะเพราะมันเหมือนเพชรค่ะ ใช่ค่ะเราเป็นเจ้าหญิงนะแล้วก็ต้องสีแบบแค่นี้กันนะคะครึ่งทางนะคะแต่ยังไม่หมดค่ะต้องมีตู้เจ้าของห้องด้วยนะซึ่งตู้นี้เพเจ้าของห้องเราก็มีนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้เราจะใส่พวกของวิเศษแล้วกันนะคะ พวกเงินทองทองทองแล้วก็เพชร แล้วก็เพชรต่างๆค่ะเพชรต่างๆ เพชร หลายอย่างค่ะที่มันเป็นเพชรสมบัตินานาพันนาต่างๆพฤกฟ้าพฤกหินคริสตัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็จะมาใส่ตู้กันค่ะ ซึ่งตู้ของเจ้าของห้องนะคะควรอยู่ตรงข้างๆฝาตรงนี้ มันวางไม่ได้ค่ะอ๋อได้แล้วค่ะตึ๊ด แล้วค่ะทุกคนมันเป็นสองอันนะคะทุกคนมันเป็นสองอัน มันเป็นสองตู้ค่ะทุกคนเราจะทำไงให้ได้หนึ่งตู้ กะวางแนวนอนอย่างนี้นะคะทุกคนแล้วก็แปะลงไปค่ะ อือฮึ ทุบมันลงไป ได้แล้วค่ะทุกคนแล้วก็ได้หนึ่งตู้แล้วนะคะแล้วก็ ใส่คริสตัลลงไปเลยค่ะ เจ้าหญิงจะต้องมีสิ่งมีค่าพวกนี้ไว้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้าหญิงเนอะจะต้องมีพวกอย่างนี้ค่ะตอนนี้แต่ก็คลิปมันก็จะนานหน่อยนะคะ5 นาทีคือสำหรับใครที่อยากดูคลิปแป๊บเดียวก็ออกดูออก ก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋าตุงนะคะ กระเป๋าเงินนั่นแหละค่ะ กระเป๋าตงกระเป๋าตังนะคะ แล้วก็ พวกอันนี้ก็จะเป็นพวก เชือกแต่เราก็ไม่รู้ว่าเชือกเอาไปเล่นในได้ไหมนะน่าจะไม่ได้นะทุกคนนะคะไม่เอานะคะ ซึ่งเรานะคะมีอย่างหนึ่งมีค่าสำหรับเจ้าหญิงค่ะพฤกษ์นะคะเป็นพฤกษ์เลยนะคะเป็นพฤกษ์ต่างๆค่ะพวกหินชีวิตพวกหินวิทยาพวกหินนานาพวกหินมรณะคลิปมันอาจจะนานไปหน่อยแล้วกันนะคะท่านผู้ชมก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดใครอยากดูคลิปเดียวก็ ไปนะแต่สำหรับใครที่อยากดูเพลินๆนานๆก็ดูได้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นหินเจ้าของห้องเนาะ ก็จะเป็นพวกเศษต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็เก็บแผ่นสองอันนี้กันแล้วกันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวของเต็มค่ะ เราจะวางหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านเป็นป้อมของเจ้าของคนใช้นะคะ เจ้าของเราจะวางข้างหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เป็นป้อมนะคะ ป้อมคนใช้ค่ะ ป้อมคนใช้ชื่อมันอาจจะอันนี้เลยนะคะ ข้างๆค่ะ แล้วก็จะทำประตูหาป้อมคนใช้